ได้ไหม
อุ้ยแม่ตก นี่เขาอยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยอยู่ที่ไหนกันคะ
ไหน
ไม่บอกเป็นความลับใช่
นี่อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมหรือเปล่าอยู่ใกล้ที่เดิมหรือเปล่า
ใช่อยู่ที่เดิม
เออ
อยู่หน้าดีมานีแอบ อยู่หน้าสตูเลย
อยู่ร้านอะไรเนี่ยอยู่ร้านยำปะเนี่ย ร้านยำข้างล่างใช่ปะ
เออ แล้วร้านยำยังไม่ปิดเหรอ
ร้านยำข้างล่างอ่ะที่เราเดินผ่านอ่ะฮะ
อ๋อ
แต่เรา
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
อยู่ร้านหมาล่า
เออนั่นแหละ
รู้แล้วนึกออกแล้ว
เราอิ่มแล้วอ่ะ
ใช่เราอิ่มแล้ว
คนดูเยอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่
มันเป็นสี
ก็ปิดหน้าพี่ไปหมดเลยคืออะไรอ่ะ
บอกให้เรียบร้อยขึ้นหน่อยโป้ไปเน็ต
ทำอะไรกันอ่ะ
กินข้าวค่ะกินข้าว
กับ
จริงเห็นหนูทำอะไรเห็นเต้นอยู่เหรอ
น้องมันเอาอ่ะน้องมันเอาอ่ะ
ต้องถามว่าโกรธทำไมโกรธทำไม
เออใช่
จริงเวลานี่มีเรียนเช้าบางทีแบบ
ไปนอนบ่อยปะ
บ่อยบ่อยมาก
คนดูเยอะจัง
ก่อนตอน
เขาอยู่กันหลายคนนั้นเนี่ย
อืม
นอนยังไม่ปิดอ่ะ นอนแบบอาทิตย์ละแบบบางทีไม่กลับบ้านอ่ะ
อาทิตย์ละ7 ครั้ง
อาทิตย์โอ้โห นี่ไม่ต้องกลับบ้าน
ก็คือ7 วัน
คือแก อย่าบอกว่าอาทิตย์ละเจ็ดแกบอกว่าทุกวัน
เข้ากล้องไหมเธอ กล้องไหนเธอแล้วเขาอยากเห็นหน้ากันหมดแล้วเธอ
ภูมิพันโจฮอป
ไม่เสียตังค์
เข้ากล้องหน่อยเธอเร็วเซฮายเร็วเธอ คือถ้าพี่ไม่เข้าอ่ะจะพิรุธเลยอะ
อะไร อย่าไปพี่รถ
ไม่ได้
หน้าแปลกปะหรือว่าไอ้ลงแบบ
ไอ้ วีโฮ
ไม่แปลก อะไรวะ
ใครอยู่บ้างใครอยู่บ้าง
คนเชื่อหน่อย
เขินแรงอยู่นะ
มึงเห็นปะ
เขินแรงอยู่
เห็นที่กูโดน อยู่กับใครบ้างใช่ไหมอยู่กับแฮนนี่มุกกี้ไฟฟีจิวี่แล้วก็โบบี้
เออ
แต่งรูป
จีวีเฮียมาก
อ๋อ เดี๋ยวพี่ออมนี่แล้วกลับแล้ว
พี่โอบสวัสดีค่ะ
ก็คิดว่าเธอจะกลับกันไปแล้ว คิดว่าจะกลับแล้ว
ฉันถ่าย รูปอยู่ข้างบนเธอ อุ๊ยพี่จิวเต็มเลยอ่ะแฟนคลับเธอเยอะอ่ะ
อ๋อ
แฟนคลับเธอเยอะอ่ะ
ไลฟ์โจพูดถึงโจเลยฮะ
อย่ามายุ่งกับโพฮะ
อย่ามายุ่งกับผม
เดี๋ยว
โอ้ไม่ใช่จิว
โอ้
ไม่ใช่จิวจริงกูเชื่อแล้วพี่
ไม่เป็นไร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  ทำอะไรกันนะ
ขอโทษครับ
จะปิดไลฟ์ก็ปิดได้เลยนะมาคุยด้วยเฉย
ชอบรูปนี้
แล้วก็จะเอาอันนี้เหมือนกันแต่อันนี้เอาลงด้านหลัง
ได้ยินไหม
ใช่ไอ้ก็จะลงแล้วไอ้ก็ว่าอันนี้ไม่น่าขึ้นเลย
ได้
บอกว่าจะปิดก็ปิดเลย
ไม่ติด
ไม่ก็รูป
เอา
ไม่
นี้
ทำไมไม่ปิด บอกถ้าไม่ปิดนี่พูดคำหยาบนะ
เออไปแต่งไปแต่ง
เออถ้าไม่ปิดเจอแน่
อุ้ยเด็ก
ซื้ออะไรวะ
ไรลูก
แฉพัน
เอฟฟิกเฉย
อะไรนะ
ไม่มีอะไรให้แฉไปตลอด
หน้าพันบอกว่าพันไม่มีอะไรให้แฉ
เดี๋ยววันนั้นล่ะเดี๋ยวพูดไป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 
แล้ว ไม่ได้ยินเลยอะ
อย่าให้พูด
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้ยินพี่พูด
มีอะไรให้พูดหรอก
ให้เขาได้ยินไง
จริงเหรอ
อย่าให้พูด
อย่าให้แฮน
อย่า เมื่อวานนี้เราเจอแฮนนาอยู่ที่ไลฟ์กัน ไม่ใช่พี่แฮนนา พี่แฮนนา ไม่ใช่แค่ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่แค่พี่แฮนนา
You say เอ้ย
คนอ๋อไม่
What you say What you say
เปล่าไม่มีอะไร อ๋อเขาไม่ได้ยินเหรอ
เน็ตไทย
ไอไม่ได้ยินอยู่
ใช่
เน็ตช้านึกถึงวันนั้น
สวัสดีบอย
พี่บอย
ฉันคิดถึงโทนะบอย
ทำปาก สองสาม
อุ้ย ทำปากเล็กๆเร็ว
เขาบอกให้ปัดเออ
ค่ะเห็นหน้าตัวปลอมค่ะตัวปลอมตัวจริงกลับไปแล้ว แม้เป็นเห็นหน้าตัวปลอม
เห็นหน้าตัวปลอมอ่ะจะพูดภาษาลาวไม่ได้
เออ
ค่ะจะพูดไม่ค่อยชัดเลย
พูดภาษาอังกฤษได้
มี bit a little bit
อะไรแล้วพูดภาษาไทยได้ปะ
เออจะบี
ได้นิดหน่อย
แล้วโอ้โหอันนี้ต้องเกาหลีแล้วปะ
안녕하세요 เป็นอะไรอ่ะ
เป็นคนสวยเนาะ
เนาะแมน
จึงเราเป็นคนจึง
ทำไม
เบะปากมัน
ดูหน้า
อุ้ย
เบะมันเบะมันเบะ
อุ้ยเบะแรงมาก
เบะแรงมากเดี๋ยวปากนี่ฟิปเลยนะล็อกค้างเลยนะ
โอ้โห
แบบแล้วค้างเลยเดินแบบนี้
หรือพ่ออาเจ๊กวะพี่จะได้จ่ายพ่ออา ไม่รู้อะ ถามพ่อ
เอาเพิ่งมาใส่แมส
ก็เดี๋ยวจะไป
งงนี่ฉันน่ะงงเลย
เสร็จแล้วงงแล้วฉันงงเนาะแล้วก็แบบงงมาก
ใช่ฉันน่ะงงมาก
เห็นหน้าร้องเพลงผู้สาวขาเลาะให้ฟัง แต่ว่า
คอยเป็นผู้สาวคะเราผมไม่ผู้สาวคะ
ต้องเบอร์เด้อ
ก็คือฝั่งดูจะไม่พูดอะไรแล้วเหรอ ปิดไหมปิดไลฟ์ไหม ไปเถอะไปไปไปเถอะ
ฟังกันทำไม
กลับเถอะ อุ้ย
อุ้ย
แน่อิโนโตอิโนนาอิสมานะมิ
ลื่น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 
ไหน
พี่โจพี่โจพี่โจพี่คาดผมใช้อยู่เหรอ พี่โจกินถั่ว พี่โจที่คาด อยู่เหรอ พี่โจไม่ตอบอ่ะ
ไม่ได้ยิน
พี่โจที่คาดผมยังใช้อยู่เหรอ
พี่โจเปลี่ยนค่ายเหอะเน็ต
พี่โจ
อะไร
ที่คาดผมยัง
พูดว่าอะไร
ที่คาดผมหัวใจ
อะไรนะ
ที่
ที่คาดผมหัวใจไง อะไรวะพูดอะไรวะ อุ๊ยพี่จะทำอะไรให้ดูนะ
เขามาแต่ไหนเนี่ย ทุกคนคะ ทุกคน พ่ออาทิตย์อ่ะ
ไอ้นี้ละ
พี่โจ
พี่โจ
ทำไมไม่มากินข้าวด้วยกันทำไมต้องไปนั่งอยู่คนเดียวไม่เข้าใจทำไมต้องไปกินกันสองคนทำไมไม่มากินด้วยกัน
ก็ไม่รู้ว่าจะกิน
ดูมัน
เออคิดว่ากลับแล้ว
เออ
ไอจีอัปเดตใหม่เหรอทำไมมันมีเส้นดำ
ใช่ มันขึ้นมาว่าแบบคนคนนี้ follow อะไรอย่างเงี้ย
กินข้าวยังไงให้มันเหลือเยอะแยะเลยขนาดนี้
มึงมันเยอะมากเว้ยมึงมันเยอะมาก
ยูรู้ไหมว่ากว่า
เออเออ
ข้าวจะได้เม็ดหนึ่ง
มันไม่ใช่ข้าว
เออ
จะได้เส้น
มัน
เออ เออ
ต้องกลับอยู่ที่นี่แหละบอกไปพี่แฮนนาเราอยู่ที่นี่พูดไปเดี๋ยวนี้
เออ
เปล่าฉันจะให้เลือกรูปด้วย
เอาละ
พอแล้วหนี กลับแล้ว
หนูชอบรูปนี้กับรูปนี้
โอเค
โอเคเห็นไหมพูดเลยไอเลย
เอาที่ชอบรูปเนี้ย
นานปะ
ชอบรูปที่แบบผมมันแบบผมปลิวเนาะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ปลิวอะไรอย่างเงี้ย บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
พี่ฝ้าย
เรา
ฝากถามพ่อหน่อยทีว่าเช็คบิลยัง
แคปชั่นค้างไปแล้วอ่ะพี่พลอย
เช็คแล้ว
เช็คแล้ว
แคปชั่น
ออกจากร้านได้
แคปชั่นค้างได้ไงแคปชั่นคืออะไรคอมเมนต์หรือเปล่า
คอมเมนต์อะ
เปิดไลฟ์เลยไหมเดี๋ยวหนูเข้าไปด้วยตอนอยู่บนรถ เอาอีกเหรออะได้ฉันเปิดอีกรอบนึงก็ได้
ไม่ เลย
ฉันทำเพื่อเธอได้อะอายไป
เหงาเลยไม่มีอะไรทำ
หัว
ปะ
แต่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ในอีกไม่กี่นาทีบ๊ายบาย
เอ๊ะ
มี
โอเคนะคะคุณพ่อ
พี่ชายมีออกทุ่มนึงนะคะทุกคน
teaser MV ออกทุ่มหนึ่งนะคะทุกคน
นี่เก่งมาก
อย่าลืมไปดูกันด้วย ไปแล้วพี่โจ บ๊ายบายอยู่
ทางไหน
บ๊ายบายพี่พันนั่นรถพี่พันวะ
ไหนแล้วเนี่ย ไหนไหนรถพี่พาอยู่ไหนวะ
Come on Barbie let's go party อ่ะอ่ะอ่ะ yeah
พี่สรุป
อยู่ไหนวะอาพี่มองไม่เห็นอ่ะรถอ่ะ
ใช่ไหม
ช่อง YouTube 4EVE สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ยังอีก10 นาทีค่ะ
ทีเซอร์
อ๋อ teaser ค่ะ MV ไม่ออกนะคะ อย่ารีบ
แล้วรถอาอยู่ไหนอ่ะ
คอมเมนต์ บ๊ายบาย
ใครวะ
บ๊ายบาย
พี่มองไม่เห็นอ่ะ
ตอนเราออก
หน้า